เมนูนี้บอกเลยค่ะว่าทุกคนต้องโดนเท่านั้นออร์แกนิกผัดซอสน้ำมันหอยผักผ่านน้ำแล้วเอามาพักไว้
ผัก ลวก
ในส่วนของซอสก็จะใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำมันงาแล้วก็น้ำตาลผัดซอสให้เดือดปิดไฟแล้วเอาผักที่ลวกไว้ไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน
นี่ อืม
ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าผักออร์แกนิกมาทำสุกแล้วจะอร่อยขนาดใครไม่ชอบกินผักแนะนำเมนูนี้เลยค่ะแล้วจะเปิดใจแน่นอนท้ายด้วยโรยกระเทียมเจียวจุกๆ
อืม เนี้ย ปิด อืม ดี ขอแบบเป็นช่อๆบ้าง อืม ฟินมาก อร่อยอ่ะ อืม ทุกคนอันนี้ฝีมือเจริวนะ อืม ส่วนผักก็คือผักเกษตรอินทรีย์เพจเดิมเลยค่ะทุกคน อืม อืม